สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บอเขาเอิ้นว่าติดฝน มาติดอยู่นี่ 10 นาทีแล้วนะคะ นี่ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ บ้านห้วยหวด ดูนะคะ ความหนักประมาณ 10 นาทีแล้ว ลงมาเตางอยนะคะ แต่ที่บ้านเราไม่ตกนะ ที่กกอกนี่แดดแสลนอยู่กับตอนมานั่นนะ พอเลยโค้งภูผายนลงมานี่ อ้าว ฝนตก มาเอาโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ที่มาซ่อมไว้ เขาโทรบอกว่าเสร็จแล้ว เราก็เป็นห่วง เป็นห่วงโทรศัพท์ เพราะว่าข้อมูลแอปอะไรต่างๆนะอยู่โทรศัพท์เครื่องนั้น เสร็จแล้วเราก็เลยต้องรีบลงมาเอา โดยไม่รู้ว่าที่นี่ฝนตกไง ที่บ้านเรานะไม่ตก กกอกนะไม่ตก อันนี้คือบ้านห้วยหวด ตรงนี้จะเป็นศาลา ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้านเขานะคะ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เรามาติดแหงกอยู่ตรงนี้น่ะ คราวก่อนก็มาติดเสื้อกันฝนนะมีนะคะ แต่ว่าฝนตกหนักๆนี่ มันอันตราย มอเตอร์ไซค์นี่อันตราย รอให้หยุดก่อน ถ้าให้ฝนเอิ้นซะก่อนค่ะ ยังไปต่อ ถ้าฝนไม่เอิ้นทำไงล่ะทีนี้ แหม มันต้องหยุดแหละ นี่มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนมาพักด้วยแล้ว นี่ฮะ ตกตกหยุดหยุด อ่ะ หยุดละ ยังมืดอยู่นะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย มาเรื่อยๆ ปูน ฟ้าดังอีก อันนี้บ้านห้วยหวดนะคะ ก่อนถึงเตางอย
โย โอ้โห